นี่คือการทำ Winning Martingale Project นะครับ โดยผมจะมีทั้งหมด ยี่สิบ วันนะครับ ผมจะกดไม้ละ สาม เหรียญต่อเนื่องนะครับ ทั้งหมดวันละ ห้า เซตหรือประมาณ สิบห้า เหรียญนะครับ แล้วก็ผมจะทบไม้เมื่อชนะ แล้วจะเดินไม้เสมอเมื่อผมยังแพ้อยู่นะครับ เพื่อให้เราได้รู้ว่า Winning Martingale เนี่ยจะทำกำไรได้หรือไม่นะครับโอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซมเทรดให้ดูนะครับ วันนี้ผมจะเทรดด้วยระบบ SMA ห้า นะครับผม ด้วยระบบที่เรียกว่าการเดินเงินนะที่เรียกว่า Winning Martingale นะครับ ก็คือเมื่อผมชนะไม้ที่หนึ่ง ผมจะนำกำไรเนี่ย สองจุดห้าแปด ตรงนี้นะ ไปบวกเข้ากับไม้เริ่มต้นของผมนะครับ เป็น ห้าจุดห้าแปด ครับ ผมจะทำอย่างนี้นะครับ จนกว่าจะชนะครบทั้งหมด สาม ไม้นะครับ ถือว่าเป็น หนึ่งเซตนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะครับ เอาละวิธีในการเทรดเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับ ห้าจุดห้าแปด ปรับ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 เราก็ต้องรอหน่อยนะครับ วิธีนี้จะต้องรอนิดนึง รอนานอยู่ ไม่ใช่ว่ามันจะมาเร็วๆทุกออเดอร์ กราฟก็เป็นแท่งเทียนหนึ่งนาทีนะครับ ห้าจุดห้าแปด สิ่งที่ผมทำเนี่ยก็จะเอาเส้น SMA ห้า ตรงนี้นะครับ ถ้าวิธีการติดตั้งเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ SMA ห้า นะครับ มันหาตรง moving average ตรงนี้ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ moving average อีกทีนึง แล้วก็ตั้งตรงนี้ให้เป็นเลขห้านะครับ ส่วนสีเนี่ยแล้วแต่ท่านผู้ชมครับว่าชอบใช้สีอะไรก็เลือกสีนั้นนะครับ แล้วกด apply เส้นหนาเส้นทึบก็เลือกได้เหมือนกันนะ เท่านี้เอง ส่วนเวลาจะเทรดเนี่ยเราก็ดูแค่ว่ากราฟเนี่ยมันอยู่เหนือเส้น SMA ห้า หรือว่าอยู่ต่ำกว่า SMA ห้า นะครับ ถ้าสมมุติมันอยู่เหนือกว่า SMA ห้า เราก็จะกดแต่ซื้อ ถ้าอยู่ต่ำกว่า SMA ห้า เราจะกดแต่ขายนะครับ ก็คือ lower นะ แล้วถ้าเกิดกราฟเป็นอย่างนี้นะครับ ผมขอเรียกว่า sideway นะครับ เพราะว่าแดงแท่งหนึ่งเขียวแท่งหนึ่งเข้ากัน ขึ้นแล้วก็ลง ลงแล้วก็ขึ้น ขึ้นแล้วก็ลง ลงแล้วแล้วขึ้นนะครับ ผมขอเรียกว่า sideway นะครับ อย่าไปใช้ SMA ห้า นะ มันเสี่ยงที่จะแพ้ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่เชี่ยวชาญ sideway นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงแบบอยู่กับกรอบอยู่กับที่อยู่กับโซนเนี่ย ก็สามารถใช้ดูนะครับ แต่ก็ไม่ต้องใช้ SMA ห้า นะ ถ้ามันเป็น sideway แบบเนี้ย ใช้สายตาเรากะเอาเลย พอมันขึ้นถึงจุดข้างบน เราก็กดขาย ถ้ามันมาถึงข้างล่างเราก็กดซื้อนะครับ แค่นั้นเอง อย่างเงี้ยผมกดไม่ทันปล่อย ผมก็ต้องมานั่งหานะครับ ว่ากราฟไหนมันจะเคารพแนว เนี่ยแบบนี้เนี่ยยังไม่ถือว่ากดได้นะ เพราะว่าเวลามันไม่ได้ คลิปนี้มันอาจจะนานหน่อย ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไปใช้นะครับ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ผมก็ยังไม่ทำอะไรมันเนี่ยแนวรับมันเยอะเนี่ยเห็นไหม โอ ที ซี ด้วยวันนี้ โอ ที ซี ลงมาปุ๊บขึ้น ลงมาปุ๊บขึ้น นี่คือแนวรับนะครับ เราก็มาดูกันว่าที่จริงอะผมต้องกดนะฮะ แต่ว่าต้องรอมันถึง SMA ห้า ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันทะลุไปนี่ขำเลยนะ อ่ะดูกัน โอเค ผมยังคงกดตามเทรนด์นะครับ เพราะว่า โอ ที ซี เนี่ยมันจะวุบไปตามเทรนด์ซะส่วนใหญ่ ถ้าเทรนด์ขาลงก็ลงยาวๆเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดมันหลุดเรื่อยๆนี่ก็ปวดหัวพอๆกันนะครับ เราก็ต้องดูกันนะว่าเราจะไปได้สักกี่ไม้ ได้สักกี่เซตนะครับ เพราะเป้าหมายของผมเนี่ยก็คือชนะให้ได้สักสองเซตนะฮะ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงเราก็ ต้องยอมรับนะครับ อืม เนี่ยมาละ โอ้โห โอ้โห นี่ไม้ที่สองนะครับ เรามาลุ้นกันนะฮะ ไม่ชัวร์เหมือนกัน โอ้โห เฉียดฉิวครับ เอาละ ชนะแบบเฉียดฉิวมาได้นะครับ ไม้ต่อไปก็เป็น ห้าจุดห้าแปด นะฮะ บวก สี่จุดแปด สิบจุดสามแปด นะครับ สิบจุดสามแปด นะ ทุกไม้เลย ถ้าชนะไม้นี้เราก็จะจบหนึ่งเซตนะครับ เราก็จะไปเซตต่อไปที่เริ่มด้วยสาม เหมือนเดิม เพราะผมจะทำสักห้าเซต ส่วนผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน สิบจุดสามแปด เออ สามแปด สามแปด เกือบห้าแปด พูดผิดไหม สิบ จุดสามแปด สิบจุดสามแปด โอเค อันนี้ผมว่ายังยังไม่เล่นกับมันดีกว่า เพราะมันเป็น sideway นะครับ อย่างมันขึ้นอย่างเงี้ย อย่างมันขึ้น แล้วก็ให้มันลง แล้วก็ขึ้น แล้วก็อย่างเงี้ย เดินซิกแซกซิกแซกนะครับ มันถึงประมาณ ถ้าเราตีเป็นกรอบราคาก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันมีโอกาสที่จะทะลุไปไปประมาณเนี่ย เริ่มละ อันนี้อันตรายละ มันอาจจะแบบเลิกพักเบรกมันละ ถ้าใครที่เอ่อถนัด sideway นะครับ สามารถลองใช้เทคนิคนี้ดูได้นะครับ ตีกรอบง่ายๆ แล้วก็เทรดขึ้นเทรดลงเมื่อมันถึงเส้นเท่านั้นเอง แท่งนี้เข้าไม่ทัน มันขึ้นมาแบบช้ามาก มันมีโอกาสที่เราจะแพ้เหมือนกันนะเนี่ย มันขึ้นมา ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นนะครับ ไม่ไม่ชัวร์เท่าไหร่ อี จี ถ้าเกิดเรากดเมื่อกี้นะ เรามีโอกาสชนะนะครับ แต่ตอนนี้คือผมไม่เอาละ เพราะว่าเนี่ยแรงซื้อมันเริ่มมา เอาละ ตรงนี้ผมตีเป็น sideway นะครับ ตีให้ดูว่ามันเป็นประมาณไหน มันจะประมาณนี้ นี่ มันจะเดินอยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ย มันเดินอยู่ในกรอบที่ผมตีไว้นะครับ เพราะฉะนั้น SMA ห้า เนี่ย อย่าไปใช้ในกรอบ มันไม่ค่อยคุ้มค่าที่จะใช้ในนี้นะ ต้องใช้ที่มันเป็นเทรนด์เทรนด์แบบขาขึ้นขาลงอย่างเงี้ย แบบที่มันเป็นลงแบบนี้เรื่อยๆเนี่ย มันก็จะใช้ได้ดีกว่า ดีกว่าใช้ในกรอบแบบนี้ ถ้าใช้ในกรอบเจอกรอบแบบนี้เนี่ย ใคร ใครที่ถนัด sideway ก็ลองใช้กันได้ แต่ถ้าไม่ถนัดอย่านะครับ ผมจะเลี่ยง แต่ส่วนมากผมก็รอมันขึ้นกรอบ ถ้ามันสวนได้ก็สวนนะ อันนี้ก็ยังไม่ถึงนะครับ ถ้าถึงผมอาจจะกดซื้อก็ได้ แต่ตอนนี้คือ ลงมานิดเดียว ผมก็ไม่กล้าเข้านะครับ รออย่างเดียว เนี่ย หลุดละ หลุดไหม ดูไซด์เวย์ไหม นี่คือแนวรับสุดท้ายคือขั้วตรงนี้นะ แท่งเนี้ย นี่ตรงนี้ เรามาดูกันนะครับ ว่าเขาจะหลุดไซด์เวย์ตรงนี้ไหม แต่ผมเข้าไม่ได้นะ เพราะเวลามันไม่ดี เนี่ยเห็นไหม ไซด์เวย์ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงนี้ มันก็ขึ้นมาปุ๊บก็ลงไปปั๊บเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันอันตรายตรงนี้แหละ อย่างอื่นไม่มีอะไร ขึ้นไปปุ๊บลงมาปั๊บเห็นไหม ถ้าตีให้มันดูดีๆเห็นไส้ไปไส้ไหมครับ แล้วมันจะชนกับขอบนี้พอดีเลย ขึ้นมาปุ๊บก็ลง อันนี้ก็เหมือนจะเบรกแต่ไม่เบรกนะครับ เขาก็กลับมานะ อันนี้คือเราก็มาดูกันว่า ใครที่ถนัด sideway ก็เล่น sideway นะครับ ขึ้นขึ้นลงลง ถ้ามันถึงตรงนี้ค่อยกดซื้อ ถ้าถึงตรงนี้ค่อยกดขายนะ แต่ถ้าเกิดจะเล่นกลางแท่งเนี่ย ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้าใครอยากเสี่ยงก็เรื่องของคุณผู้ฟังนะครับ อืม อันนี้ผมช่วยอะไรไม่ได้ นี่ก็หลุดแล้วนะ อันนี้ผมว่าอาจจะหลุดนะครับ อันนี้น่าจะหลุด หลุดกรอบแล้วนะ เนี่ยลงนะ ปล่อย สุดท้ายลงมา แต่ลงไม่ถึงเส้น มันก็ต้องปล่อย โอ้โห นี่ก็ไม่ถึงแล้วที นี่ก็ถ้าเกิดมัน false break หรือว่ามันมันเบรกหลอกนะครับ แบบทะลุไส้มาขนาดนี้เราเบรกหลอกก็คือมันจะขึ้นไปเหนือเลย ขึ้นกลับไปเลย ถ้าเกิดมันไม่กลับเนี่ยก็คือลงยาวนะครับ ก็ดูกันว่าจะลงยาวขนาดไหน ลงยาวมาสุดนี่เลยไหมแบบแนวรับสุดท้ายตรงนี้ไหม แล้วค่อยดีดขึ้นอะไรแบบเนี้ย นี่ผมก็ไม่การันตีอะไรทั้งนั้นนะครับ โอ้โห กรอบ sideway นี่มาสุดยอดไปเลย เรารอนะครับ อันนี้กรอบอะไรโอ้โหนี่ก็เกือบ sideway เหมือนกันนะ เพราะว่ามันตีอยู่ในเนี้ย นี่แท่งเนี้ยเห็นไหมเห็นได้ไหมขึ้นมาลงลงแถวๆเนี้ยมันดีดกลับแล้วก็ดีดลงแล้วก็ดีดกลับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย SMA ห้า จะใช้ไม่ค่อยได้ผล ถ้าจะทำให้เป็นแนวรับแนวต้านต้องแบบนี้นะแนวเฉียงขึ้นเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นเฉียง เฉียง เห็นไหมมันจะค่อยๆขึ้นขยับขยับขึ้นไปเนี่ยมันจะใช้เป็นแนวรับได้เห็นไหมค่อยๆขึ้นเห็นไหมมันจะเล่นกับเส้น แต่ถ้าเกิดเล่นแบบนี้เนี่ยต้องมีประสบการณ์กันนิดนึงก็คือถึงข้างบนสุดกดสวนลงมาแต่ถ้าเกิดลงมาต่ำก็ค่อยสวนขึ้นนะครับ นี่คือแนว sideway นะครับ อืมถ้ามันถึงข้างบนสุดผมถึงจะกดสวนนะครับถ้าไม่ถึงก็ปล่อยปล่อยปล่อยไปเลย ถึงไหมอ่ะ เรารอให้มันถึงอยู่ ไม่ถึงเราก็ไม่กดนะครับ เห็นไหมมันจะยังยังไม่ถึงแนวข้างบนที่ตีไว้แนว sideway sideway อย่าไปสนใจ SMA ห้า นะครับ อืม เอาละเอาละ อันนี้ก็โหเวลาไม่ดีเวลากดพวกนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นปล่อย ถ้าถ้าเวลามันสามสิบวิผมอาจจะเข้าแท่งนี้ก็ได้นะครับตอนนี้คือเข้าไม่ได้แล้วล่ะ เราต้องปล่อย อืม อันนี้ก็ต้องรอนะครับ ถ้าตามหลักแล้วเนี่ยเราต้องกด ซื้อ <laughs> พอพูดปุ๊บก็ไปเลยนะขึ้นขึ้นเลยนะ แล้วผมรอหลักนะครับว่ามันต้องลงมาชนก่อนถ้าไม่ชนเนี่ยผมจะยังไม่เล่นนะ ยังไม่กดออเดอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้พอได้ ขึ้นไปไหม โอ้โหจุดเข้าไม่สวยครับ อันนี้ก็หวังว่าเขาจะเบรกดีๆนะครับว่าก็จะเป็นขาลงจุดจุดเข้าไม่สวยอยากจะกดได้แถวนี้นะ มาดูไปพร้อมกับผมก็ได้นะครับ หรือไม่ก็จบถ้าชนะเซตนี้ผมก็จบคลิปเลยก็ได้ มาดูกันนะครับ ไม้ที่สามของวันนี้ แพ้เหรอ มีต่อนะครับผม ไปเซตใหม่ เซตใหม่นะครับ กดเข้าไม่สวยเลย ไปเซตใหม่นะครับเซตใหม่ เริ่มสามเหมือนเดิม วันนี้ผมมองว่าอาจจะมีแรงขายมาบ้างแล้วนะครับเพราะว่าแท่งนี้แท่งใหญ่ โอ้ยเดี๋ยวเขากลับไป <laughs> เรารีบเข้าไปไหม ดีดกลับยาวเลย ขนาดทะลุมาขนาดนี้แล้ว โอเคแรงขายไม่เข้าเราต้องยอมนะครับ อี ยู รีบรีบอย่างเงี้ย เอาใหม่นะครับ นี่ขึ้นมาสุดยังเนี่ยโอ้โห แนวต้านอยู่ตรงนี้นะ เราเห็นแนวต้านไหม แถวเนี้ยยอดเขาเขา มันก็มีโอกาสทะลุแล้วแหละถ้าเกิดมันกลับมาที่แนวต้านเราก็จะยังไม่เล่น เราจะปล่อยผ่านนิดนึง โอ้โหจะเข้าทันไหมไม่ทันนะ ดีเจคมาขนาดตรงนี้นะ อ่ะเข้าไม่ทันไม่เป็นไร ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะไม่ดีก็ได้ ปล่อยก็นั่น อันนี้นะครับไซด์เวย์เห็นไหมครับลงมาปุ๊บก็ขึ้นนะเราแค่ต้องรอนะครับจังหวะดีๆก็อยู่นี้ ตอนนี้ก็รอไปครับ สุดท้ายลงไปยาวเลยนะ แห่งนี้ก็เหมือนกันขึ้นยาวด้วยไม่เป็นไร โอ้โห เข้าไม่ทันสักแท่งเลยนะ <laughs> กะว่าจะเล่นไซด์เวย์แถวเนี้ย มาดูว่าจะหลุดไหมอ่ะเนี่ยแรงดีดกลับมาแล้วโอ้โหเข้าไม่ทันครับ ใช้ได้ เนี่ยเข้าไม่ทันเนี่ย sideway เนี่ย sideway ไม่ต้องไปดู เอส เอ็ม เอ ห้า หรอกดูแค่กรอบที่เราตีไว้ก็พอ เนี่ยมันจะตีอยู่แค่นั้น อ่ะ อันนี้ก็รอเขานิดนึง รอเขาขึ้นมาแถวๆนี้ ขึ้นมาไหมอ่ะ ยังขายเข้า โอ้ยเข้าไม่ทัน ตัดสินใจช้านะครับตอนนี้ โอ้ยแต่แรงซื้อดีกลับอ่ะ อ่ะเข้าไม่ทันอันนี้เข้าไม่ทัน ปล่อยนะครับ มาอาจจะเดินมานานแล้วก็ได้นะ ไซด์เวย์ตรงนี้เนี่ยมาจะไปต่อถึงเวลาไปต่อหรือยังก็ไม่รู้เรามาดูกันนะ ผมยังไม่เสี่ยงอะไร ก็เดี๋ยวค่อยดูกัน ขึ้นมาเขาขึ้นมาขึ้นมา ชนแนวต้านละ หลุดว่ะอันนี้เขาหลุดจริง ปล่อย sideway ใช่ไหม เป็น sideway ที่กดไม่ทันจริงๆ คลิปนี้อาจจะยาวนะครับยาวเกินสิบห้านาทีเดี๋ยวตัดเอา สำหรับใครที่สนใจเริ่มต้นเทรด iq option เนี่ยสามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ ผมครับ โอ้โห sideway ที่อาจจะพังแล้วก็ได้นะอันนี้ ไม่เป็นไร ถ้าเป็น sideway แบบนี้ยังไม่อยากจะเข้าออเดอร์นะครับ ไม่มีเลยเฮ้ยนี่แนวรับ ใกล้ถึงแล้ว อันนี้ใกล้ถึงแนวรับนะครับตีไว้ นี่ชนแนวรับแล้วขึ้น ถ้าชนแนวรับเนี่ยผมจะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ เอส เอ็ม เอ ห้า เมื่อใกล้กับแนวรับแนวต้านมีขนาดกว้างเท่านี้นะครับหรือว่าน้อยกว่านี้เนี่ย ระวังไว้นะ เราจะเข้าให้เป็นตัวอย่างดีไหม <laughs> เพราะว่าแรงซื้อมันน่าจะใกล้เข้าแล้วแหละแถวนี้อันตราย โอเค ไซด์เวย์อยู่นะครับตรงนี้ เหลือแค่ว่ามันจะเบรกตอนไหนเท่านั้นเอง เนี่ย sideway มันจะเบรกตอนไหนเท่านั้น โอ้โห เบรกแล้วว่ะเบรกไหมอ่ะ ถ้าเบรกแล้วก็น่าจะไปเลย กลับมาไหม ตรงนี้จะเป็นแนวรับเป็นแนวต้านไหม อาจจะไม่เป็นก็ได้นะครับแต่ผมจะใช้แนวต้านข้างบนนี้แล้วกันถ้ามันถึงนะครับ จะถึงไหมเนี่ยจะถึงไหมเนี่ย อ่ะถือว่าผมคิดว่ามันจะเบรกเอานะครับ เนื่องจากมันหลุดกรอบพักราคาตรงนี้มานะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับมันหลุดกรอบมาแล้วนะครับ ผมจึงคิดว่ามันน่าจะหลุดกรอบไซด์เวย์ได้แล้วนะครับ แดงนะโอ้โหสุดยอด แล้วก็ ห้าจุดห้าแปด เราจะยังไม่เล่นนะครับผมคิดว่ามันยังไม่หลุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เราต้องหา position ดีๆคือตรงนี้ แถวๆนี้ ไม่งั้นก็ใช้ไม่ได้ ตอนนี้ปรับราคาปรับเงินที่ใช้ก่อน อืม อืมกลับมาแล้วนะครับ เนี่ยเราต้องเข้าแถวแถวเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ให้ได้นะครับแต่ตอนนี้คือทำไม่ได้ เพราะงั้นดูก่อน โอ้เขาเกิดต่ำกว่าเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับเพราะงั้นรอครับ อันนี้ผมเห็นแรงซื้อมันเยอะนะ เอา เข้าติดแต่เป็นแท่งต่อไป ตายแล้ว เอา เอา อันนี้คือเท่ากับผมแพ้แบบ ฮะ เอาเข้าติดแท่งต่อไปเฉย มันขึ้นไปขนาดนี้แล้ว ผม อ่ะ อีกแท่งหนึ่งมีลุ้นอยู่ อันนี้ข้อผิดพลาดของผมนะครับ ไป สามเหมือนเดิม อันนี้น่าจะแพ้แบบหมดรูปนะครับ ไม่ต้องดูก็รู้ว่าแพ้นะครับ ขึ้นทั้งสุดเลยนะเนี่ย เอาเลยเพื่อน เรายอมแล้วแท่งนี้ แดงรัว อีกสองเซตนะครับ โอเค ผมเห็นแรงรีเจ็คมันมาผมเลยเข้านะเนี่ย ปรากฏว่า เขายังคงไม่ยอมลงนะฮะ เขายังไม่ยอมเบรกเอานะครับ เขากลับไปหาที่เดิมนะครับ โอ้โห แพ้ขีดเดียว สุดยอดไปเลย ตอนนี้ผมสายตามแล้วนะครับ ผมเห็นแท่งแถวนี้นะครับ สังเกตนะ มันลงมาที่เส้น SMA ห้า เนี่ย มันก็ดิดขึ้น เส้นลงมาปุ๊บก็ดิดขึ้น แถมประกอบกับแนวรับแถวนี้ด้วย นี่แนวรับ ทำให้ผมคิดว่ามีแนวโน้มนะครับ ที่กราฟจะไปต่อสูงมาก โอเค เอาล่ะ นี่คือเซตสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าผมแพ้ทั้งหมดนี่ก็คือจบนะครับผมก็รอลุ้นนะ ว่าจะได้ออเดอร์ไหมโอ้โห จุดเข้าเรา ดูนะครับ กราฟโดดนะครับ อือหือโอ้โห กราฟ ถ้าแพ้ ถ้าแพ้นี่ก็ no comment นะครับ ไม่มีคอมเมนต์ ก็ต้องยอมวันนี้ไปนะครับ ถ้าแพ้โอ้โห จุดเข้ามาลุ้นดูนะครับ อันนี้ต้องลุ้นยันวิสุดท้ายเลยนะครับผม ผมไม่เชื่อใจ โอ ที ซี นะครับตอนนี้ น่ะ เอาอีกแล้ว น่านไง จุดๆเข้าผมสิ <laughs> โอเค โอ้โห ไม่เชื่อใจจริงๆ อันนี้ยอมครับ โอเค โอเค จบคลิปครับผม ลงไปแล้วไม่ขึ้น